ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ครับ วันนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประกันสังคมมาตรา 33 และ 39 ด้วยครับ มีการโอนเงิน 800 บาทเข้าบัญชี โดยเฉพาะเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้โอนเข้าวันที่ 28 ก็คือวันนี้เนาะ น้องจะได้รับนะครับคนละ 800 บาท ใครที่ได้รับเงินแล้วนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยว่าได้รับเงินแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเนาะ หากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมที่ได้รับการช่วยเหลืออะไรบ้าง คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ สตางค์จะนำคำถามของคุณไปตามข่าว แล้วก็ทำคลิปมาบอกคุณแบบนี้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ